สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้จะพามาดูกระเจี๊ยบค่ะ ดกจนกิ่งเอนนะ เล็กไม่ได้แบบว่าโน้มกิ่งลงนะคะ มันเอนลงมาเองนะคะ เพราะว่ามันหนักมากนะคะ นี่เห็นไหมลูกกระเจี๊ยบนะคะ ดกมากเลย อันนี้แค่ไม่ตั้งใจปลูกนะคะ พูดจริงๆมันมากับกระถางนะคะ ก็เลยเอาต้นกล้ามาปลูกนะ เนี่ยเกิดจากปีที่แล้วนะคะ ที่เล็กปลูกนี่แหละ ก็เลยเอาเม็ดข้างในนะคะ มันจะมีเม็ดข้างในในนี้นะ เราสามารถเก็บได้เลยนะคะ นี่ เก็บแล้วก็ไปตากนะคะ นี่ เอาไปต้มเนาะ ต้มเป็นน้ำกระเจี๊ยบบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบทำให้สดชื่นหายเหนื่อยนะ บำรุงเลือดด้วย วันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับวิธีที่ปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆนะคะ แต่ว่ากระเจี๊ยบคือออกลูกทุกกิ่งดกมากๆ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดกมากนะคะ ถ้าปลูกเยอะๆนี่ปลูกขายได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวบอกวิธี วันนี้นะคะ ที่เล็กไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะ ใส่แต่ใบไม้แห้งนะคะ ใส่แต่ใบไม้แห้งบอกเลยว่ารดด้วยตัวนี้เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำแดงนะคะ มันจะจากที่เล็กสังเกตนะ อะไรที่สีแดงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบเล็กรดราดลงไปเนี่ย คือมันดกมากเนี่ยค่ะ เคล็ดลับวิธีของเล็กก็คือเล็กจะลดลงไปแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ ตัวเล็กๆ มันจะกระจายเนาะ แล้วก็ไปบำรุงดินให้เราด้วยนี้ คือเล็กปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางวิทยาศาสตร์เลยนะ ไม่ได้ใส่เลยนี่ค่ะ กล้วยนี่กล้วยนาคนะคะ นี่ก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันดีมากเลยนะคะทำไว้เลยดีมากจริงๆ ดู ถ้าเก็บรวมๆกันนี่เยอะนะคะ มันจะมีอยู่ 4-5 ต้นนะท่านผู้ชมแต่มันไม่ได้อยู่จุดเดียวกันนะคะ มา สีอะไรก็ได้นะคะ ขอให้แค่ผ่าน 1 เดือนขึ้นไปนะคะ คือแก๊สแล้วก็ความร้อนเบาลงนะคะ เราก็ใช้ได้เลยว้ายนี่ค่ะ <laughs> หกด้วย โอเค นี่ค่ะ เล็กก็ลดลงไปแบบนี้เลย ดำๆนี่ก็คือเป็นจอกแหนนะคะ ไปเก็บมาเนี่ยค่ะ ที่เขารื้อแหนเนาะที่เป็นจอกแหนค่ะ ไม่ใช่ขี้ควายนะ <laughs> ไม่ใช่ขี้วัวเนี่ยค่ะ มันจะย่อยลงมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอามาใส่เนาะเนี่ยก็เทลงแบบนี้เลยบำรุงได้เลยนะคะ นี่ดอกบานบุรี ตรงนี้ไม่ค่อยได้มาดูแลนะคะ เล็กจะเลือกใส่ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเลยมะพร้าว ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่ ทำไว้เลยดีมากบอกเลยนะคะ ดีจริงๆนี่มะม่วงแตกยอดใหม่เยอะมาก เราก็จะบำรุงแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เนี่ยดอกแค อันนี้คือเกิดจาก เม็ดแก่ๆที่มันร่วงลงนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะบำรุงเลยแป๊บเดียวเนี่ยมันติดดอกนะคะ ติดดอกให้กินเลย นี่มะกรูดใส่ได้หมดเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเห็นไหมทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ เล็กอยากจะแนะนำให้ทำนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยป้องกันเพลี้ยในพริกนะคะ แล้วก็ถ้าพริกใครไม่แดง แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ปลูกพริกแล้วได้กินแต่พริกเขียวนะ เล็กแนะนำเลยให้ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะท่านผู้ชมฉีดที่ ต้นและใบนะคะ ฉีดไว้เลยตั้งแต่แรกๆนะคะ ประมาณ 10 วันฉีดครั้งหนึ่งนะ มันจะทำให้พริกออกดอกมาแล้วเป็นพริกเขียวแล้วก็แดงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดีจริงๆ นี่วันนี้นะคะ จะมาถ่ายให้ดู เนาะกระเจี๊ยบแล้วก็เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะคะ กระเจี๊ยบอย่า ตัดกิ่งนะคะท่านผู้ชมจริงๆมันจะดกกว่านี้อีก นะคะ พอดีมีคนมาตัดออกเยอะเลยก็คือมันจะไม่แตกใหม่นะคะ กระเจี๊ยบมันจะออกตามกิ่งทุกกิ่งเลยนะ มันจะทำให้เราได้กระเจี๊ยบที่ดกนะคะ แล้วก็ลูกโตนะ ถ้ามีปุ๋ยดีนะคะ ไม่ต้องตัดที่กิ่งนะคะ เห็นไหมนะมันจะไม่แตกยอดใหม่นะคะนี่มันจะทำให้กระเจี๊ยบของเรานะคะ ถ้าเราไม่ตัดมันจะได้จำนวนที่เยอะขึ้น ดูค่ะ เยอะมากๆเลย นะคะ มันหนัก นี่สุดยอดเลยค่ะ อย่าลืมไปปลูกนะคะ กระเจี๊ยบมีประโยชน์กับร่างกายมาก บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กก็มาแชร์นะว่าเล็กเอาอะไรบำรุงนะคะ มันถึงปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆถึงแบบว่าดก แล้วก็มีน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณตามนะคะ
การติดตาม
ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ